สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่องอาร์มบัสซิ่งนะฮะทุกคนทุกคลิปวันนี้อาร์มมาเฉลย คือความจริงอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ แฟนอาร์มอ่ะเป็นคนชอบลิเวอร์พูลฝากเพื่อนๆไปกดติดตามเพจอาร์มหน่อยนะฮะอาร์มสร้างเพจสำหรับ แฟน ที่ชอบดูบอลชอบคอบอลด้วยกันก็จะคือเป็นเพจของแฟนอาร์มนั่นแหละนะฮะเป็นคนทำนะฮะฝากเลยนะครับ จะได้แบบว่า ติดตามกันดูว่า ความเคลื่อนไหวฟุตบอลมันเป็นยังไงนะฮะสำหรับคอบอลนะ ฝากไว้ด้วย ไปกดให้หน่อยครับ ขอบคุณมากครับ คนเดี๋ยววันนี้จะพามาดูซุปเปอร์สตาร์เมืองกาฬสินธุ์นะฮะต้องบอกว่ารถคันนี้นี่ โอ้โห ใหม่ทั้งทรงภายนอกแล้วก็ ใหม่ทั้งภายใน วันนี้เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้ถ่าย เพราะว่าเรายังอยู่บุรีรัมย์คืนที่ 4 นะฮะ เดี๋ยวเย็นนี้จะเป็นคืนที่ 5 เรามากันทั้งหมด 5 วัน ตอนนี้ด้านหลังเราอยู่กับถวิลถึงนะฮะ อยู่กับถวิลถึง น้องใหม่ คันนี้เป็นน้องใหม่ของบ้านถวิลถึงเลย คันนี้เป็นแนะนำกันก่อนเป็น scania 380 ตัวมีคาร์ดอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะพามาดูว่า รถน้องใหม่ของถวิลถึงเนี่ย ภายนอกเขายังไงทรงอะไร แล้วก็ใครจะเช่าเหมาเนี่ย เรื่องภายในมันน่านั่งไหม มันมีโต๊ะกี่โต๊ะนะฮะ มันมียังไงบ้าง มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างที่ ถ้าลูกค้าเช่าเหมาไปแล้วจะได้รับ ไปดูกันครับ เริ่มแรกเลยคันนี้มาด้วย โอ้โห แบรนด์ scania นะครับ แล้วก็ หน้าตานี่หล่อเหลาเอาการเลยนะฮะ นี่ฮะแสงสีไฟครบ ตามหลักสูตรของรถบัสท่องเที่ยวนะ <laughs> เหมือนหมอลำอ่ะ <laughs> หมอลำไปไหนนี่แสงสีเต็มไปหมดนะฮะ เพื่อดึงดูดความสนใจ เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้า เวลาถ่ายรูปไปส่งลูกค้า เวลาจะเหมารถก็ มันดูมีแสงสี มันดูมีอะไรนะมีของอ่ะ นะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูที่ทรงก่อน ทรงเนี่ยอาไม่แน่ใจว่าวงการเขาเรียกอะไร แต่ว่าดูภาพรวมแล้ว ดูดีนะฮะมีเหลี่ยม มีมุมมองนะฮะ จะ S2 ก็ไม่น่าใช่ นะครับ มาด้วยสีขาว เงาวับเลย เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะเดินทางกลับกันแล้ว จะเดินทางกลับ แยกย้ายกันก็เลยต้องรีบถ่าย นะฮะรถจอดติดกันหมดเลยนะฮะอาจจะไม่ได้ถ่ายมุมฝั่งนู้นชัดเจนเท่าไหร่ โอ้ด้านหลังเงาวับเลยยาง สวยงามมาก สีขาวสะอาด ดู สบายตา นี่ดูสบายตามาก สตาร์ทเครื่องพร้อมละ ถือว่า มาฟังเสียงเครื่องกันเลย ท้ายสูง สูงเต็มดี รอแล้วเอาการ ท้ายก็เป็นท้ายใหม่รุ่นใหม่ละ ตัด นะฮะ เข้าท่ามาก ดูฟังเสียงเครื่องดิ เฮ้ scania มันจะแก๊ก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 หน่อยนะ ส่วนฝั่งนี้อาร์มไม่ขอเข้าแล้วกัน เพราะว่ามันชิดกันเกินไปเพื่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ่ายไปมันก็จะ อาจจะไม่มีมุมอะไรมากมาย เปิดได้ไหม ให้ชมเครื่องกันหน่อย โอเค พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวไปชมภายในกันว่า เอาตั้งแต่คอนโซลทางขึ้นเลย ด้านหน้าถ้าเราเดินขึ้นมาเราเนี่ย เราจะเช่ารถของถวิลถึงเนี่ย เราจะเจออะไรกันบ้างนะฮะ ด้านหน้าก็โอ้โห รายละเอียดก็คือตั้งแต่บันไดเดินขึ้นไปเลยนะครับ นี่เครื่องเสียงพร้อม วิทยุในการสื่อสารพร้อมนะฮะ สวยงามมากนั้นห้อง ตัดไปในขุมพลังเครื่องเสียงก็ โห ใช้ได้เลยอะ เป็นการเล่นสีสีฟ้ากับ ออก เหลืองทองเนาะ นะฮะ มีเครื่องเสียงชุดหน้าก็คือซุ้มประตูตามประตู ไปเดี๋ยวเราเดิน ขึ้นไปตามระเบียบ ก็พูดถึงเรื่องความปลอดภัยก็คันนี้ก็ไม่มีก็ไม่มีนะก็มี เนี่ยฮะ เหมือนคนอื่นมีวาล์วเปิดประตูลมจากด้านในนะฮะด้านนอกก็มี ถังดับเพลิงก็มีนี่ มีป้ายบอก รายละเอียดการใช้ นะวิธีใช้นะฮะพร้อมเลยนี่ ทุกวันนี้รถมันต้องมีนะไอของสิ่งเหล่านี้แต่ก่อนนี่ มีไม่มีไม่ซีเรียสเดี๋ยวนี้ต้องมี เฮ้ยอะไรวะ สติกเกอร์เหรอเนี่ยอ๋อทำให้รู้สึกเหมือนเป็นพื้นหินนะเนาะ ดูแปลกตาดี โอ้โห เฮ้ยนี่มันทีวีกี่นิ้ววะเนี่ย โห เอาซะแบบ ขาร้องคาราโอเกะนี่ ไม่ต้องใส่แว่นกันเลย คือจอมันใหญ่อะนะเพื่อนจอมันใหญ่แบบชนิดแบบว่า แว่นไม่ต้องใช้เลยอะเนี่ยสายตาดีไม่ดีเนี่ยมองเห็นชัดแจ๋วกันหมดทุกคน ก็ภายในก็ตามฉบับนะบ้านถวิลถึงนี่คือเน้นงานคุณภาพก็คือทุกคันน่ะต้องแสงสีต้องเป็นลักษณะลายเดียวกันหมดเลย ความ อลังการเนี่ยเหมือนกันหมดนะเช่าคันไหนก็ได้นะฮะ เช่าคันไหนก็ได้ เรามาดูที่เบาะ เบาะนี่ก็จะเป็นเบาะมีหมอน มีรองน่องนะฮะ รองน่องไม่พอนะ ยังมีรองเท้าอีก คือรองฝ่าเท้าอ่ะนะฮะ รองสองชั้น แล้วก็มีเบาะนวดไฟฟ้าสำหรับท่านที่นั่งรถนานๆแล้วรู้สึกว่ามันต้องนวดละ มันไปไม่ถึงที่พักละ ปกติถึงที่พักก็ไปนวดใช่ไหม อันนี้ไม่ถึงละ ต้องนวดก่อน แวะนวดก่อนนะครับ นี่แสงสีไฟ อันนี้ก็เป็นมุมมองจากมองไปด้านหน้านะ นี่ งามมาก งามมาก ว้าว เราเดินไปเรื่อยๆ ฝั่งด้านนี้ก็มีขุมพลังเครื่องเสียงต่อนะ นี่ โอ้โห โซนอีสานต้องบอกว่าเครื่องเสียงนี่คือเป็นจุดที่มันต้องแบบ คือไม่ใช่ว่าแค่พอมีนะ คือมันต้องสุดด้วย มันต้องถึงในระดับที่ คือพอกินดื่มไประยะหนึ่งเนี่ย เครื่องเสียงจากดังมันก็จะเริ่มเบาลง เบาลง <laughs> หูมันตึงไง มันกินมันดื่มหูมันตึงแล้วมันก็จะรู้สึกว่าต้องเพิ่มนะฮะ นี่จังหวะนี้คือจังหวะโชว์ของกัน จังหวะที่คนเริ่มตึงๆเนี่ย ต้องเครื่องเสียงต้องดีนะฮะ ก็เบาะก็มีที่ชาร์จแบตทุกที่นั่ง แล้วก็มีที่นะห้อยถุงทอดลูกชิ้นนะถุงผลไม้ก็มีให้นะฮะ ไม่ต้องทะเลาะกันว่าจะไปมัดใส่ราวกระจก หรือไปมัดใส่ตรงไหนนะฮะ แล้วบอกลูกค้าทุกคนเวลานั่งรถเนี่ย อย่างหนึ่งคือขอเถอะ อันนี้คือเป็นการขอความร่วมมือจริงอยู่ว่าลูกค้าเป็นการอันนั้นเป็นการแบบบริการลูกค้าทิ้งยังไงก็ทิ้ง แต่ว่าเม็ดทานตะวันเนี่ย ยังไงกินแล้วใส่ถุงให้ด้วยนะครับ รถทุกคันเจอหมด <laughs> เม็ดทานตะวันเอ่ยเม็ดฟักทองเอ่ยเนี่ยโอ้โหเป็นตัว มันเก็บยากมันเป็นเล็กๆน้อยๆอ่ะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูชั้นล่างกันบ้างว่ามันจะคบขากันไหม ถ้าทีมงานเราจะไปเที่ยวเนี่ย มันเป็นยังไงนะคบขากันไหม เดินวนลงมา บันไดก็โค้งรับ โอ้โห นี่ร่มเหรอเนี่ย โอ้โห แน่นอน นี่ประตูฉุกเฉินเขาก็มีฝาเปิดฝาปิดให้ได้นะ อ่ะ เจอแล้วหนึ่งขา อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะ VIP โต๊ะใหญ่ ไม่ต้องทะเลาะกัน นี่โต๊ะใหญ่นะครับ นะฮะ โต๊ะใหญ่ครบเลยนะฮะ หัวหน้า เลขา หัวหน้าฝ่ายก็ว่ากันไป ว่ากันไป เป็นโต๊ะนั่งแบบห้อยขา สวยงาม พร้อมแสงสีนะฮะ เอาจริงๆไหม ไอ้ป้ายไฟอะไรพวกเนี้ย เอาจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรละแต่เวลา คือเหมือนของมันต้องมีในรถอะ มันต้องแต่งอะ <laughs> ถามว่ามีผลกับงานไหม มันมีช่วงเวลาสมมติว่าเราจะถ่ายรูปส่งเข้าไปประกวดแล้วเวลาเรา อ่ะจะประชุมเรื่องการเช่าเหมารถเนี่ยเจ้านั้นก็เอารถมาตีกันตีกันมาเสนอนะฮะฉะนั้นการตกแต่งเนี่ยตรงนี้แหละมันมีผลประโยชน์มันมีประโยชน์ช่วงตัดสินใจนี่แหละ ถ้าเรามาเดิมๆเรียบๆเนี่ยอ้อย สมัยนี้อาจจะสู้ยาก ต้องทำใจ นะอ่ะเมื่อกี้โต๊ะหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ มานี่ไม่มีโต๊ะหนึ่งอีกนะได้อีก อ่ะอันนี้ก็วงเล็กมาหน่อย <laughs> แหมน่ารักเชียว เล็กกระจิตเดียวเลย อ่ะถวิลถึงทราเวลฝากเบอร์โทรไว้ด้วยครับ 099 616 4465 นะฮะแล้วก็ ID Line เนี่ยตามรูปเลยนะ ฮะแคปหน้าจอเซฟเบอร์กันไว้เพื่อน ก็ ทำธุรกิจรถเช่าก็ดีรถทั้งบริษัททัวร์ก็ดีนะจัดเต็มทุกรูปแบบ ชั้นล่างก็มีไมค์ ถังดับเพลิงก็มีค้อนทุบกระจกก็มีอ่ะจัดเต็มให้หมดในโซน กาฬสินธุ์สารคามขอนแก่น รับหมดจบทุก เคส อันนี้รถตีไปรับที่มุกดาหารเลยนะ แล้วก็ไปรับอุบลนะฮะรถคันนี้ไปทั่วราชอาณาจักร นะรถดีใครเหมาก็ไปนะฮะ ส่วนรถอาร์ม ชัยภูมิก็ยังโทรมาเหมาก็ไปนะฮะเพื่อนชัยภูมิก็โทรมาเพื่อนๆสารคามก็แล้วแต่นะฮะมันเดี๋ยวนี้มันออนไลน์มันก็ต้อง ธุรกิจมันต้องแข่งขันกันไม่ว่ากัน นี่ห้องน้ำแล้วก็เปิดตรงนี้ ว้าวนะห้องน้ำก็เบสิกทั่วไปเพื่อนๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษก็จะไม่ได้ต่างกันมาก อ่ะมุมนี้ก็สำหรับท่าน รู้สึกว่า ขาลงนะเล่นของไม่ขึ้นตาเริ่มปิดก็เชิญกาแฟนะฮะ คอฟฟี่นะฮะแล้วก็ ถังดับเพลิงพร้อมป้าย วิธีใช้งาน แต่เวลาเกิดเหตุการณ์จริงแม่งอ่านไม่ทันหรอก <laughs> ต้องรีบเปิด อ่ะนี่อันนี้ก็วาล์วประตูฉุกเฉิน ถังน้ำแข็ง ถังน้ำแข็งนะของไม่พอก็เติมกันไปแวะเติม อันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงชุดนอก เดี๋ยวนี้ต้องทำลักษณะอย่างนี้เพราะว่าการที่เอาเครื่องเสียงไปไว้หน้ารถหน้าลำโพงเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไร มันอาจจะโดนด่านเรียกเก็บได้นะฮะก็เลย สมัยนี้ก็เลยเบาๆกันยกลงหมดมีแต่เครื่องเสียงโซนหน้าประตูกัน นะฮะแต่ถ้าเกิดใครชอบไม่เป็นไร ค่าปรับเสียได้นะติดไปเลยนะฮะก็ดีเหมือนกันนะเวลาลูกค้า แวะปั๊มเปิดเล่นเนี่ยใช้ได้เลย นะไปเดี๋ยวเราลงไปข้างนอกกันประมาณนี้ภายใน